ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก เดือนธันวาคมนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับเราจะมาอัปโหลด YouTube ทุกๆวันแล้วนะครับ และก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่จากช่องพ่อเทพพารวยเป็นช่องเทพทองคำนะครับ ท่านใดนะฮะอยากดูการเคลื่อนไหวของราคาทองทุกวันนะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่องเทพทองคำด้วยนะครับ โดยเรานะครับจะเจาะลึกเรื่องทองคำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำในราย day แล้วก็ราย สี่ ชั่วโมงรายย่อยๆ ให้ทุกท่านติดตามชมสถานการณ์ทองคำอย่างใกล้ชิดครับ โดยมีช่องนี้ช่องเดียวช่องเทพทองคำครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้นะฮะเรากำลังอยู่กับกราฟทองคำในราย day นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยเส้น trend line สีเหลืองเนี่ยขีดขึ้นไปนะครับ เป็นแนวรับของทองคำทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สี่นะฮะ วันนี้วันศุกร์หรรษาศุกร์ที่ สิบหก เดือนธันวาคมนะครับ มองว่าทองคำนะฮะ ถ้าเกิดหลุดบริเวณนี้ลงมาเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะคุยเลยครับว่าทองคำเนี่ย น่าจะหลุดยาวๆลงมาเลยนะฮะ ถ้าเกิดหลุดนะครับ แล้วก็ให้ระวังกันด้วยนะฮะ วันนี้ทองคำเนี่ย มีอาการที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะฮะ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนะครับ เห็นไหมฮะ มีกราฟเนี่ยมี New High นะฮะ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ มี New Low นะครับ ขออนุญาตวงกลมเป็นวงกลมสีขาวให้ทุกท่านดูแล้วกันนะฮะ ตั้งแต่บริเวณนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มัน ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวมากๆเลยนะครับ โดยกราฟเนี่ย มีแต่ กราฟ แท่งเทียนนะฮะมี New High นะฮะ แต่ อาร์ เอส ไอ นะครับ มีแต่ New Low นะฮะ เห็นไหมฮะ จุดนี้ไปจุดนี้นะครับ ซึ่งซึ่งค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะฮะ กลัวว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดยืนวันนี้ไม่ได้เนี่ย กลับไปชนบริเวณเส้นสีแดงบริเวณด้านบนบริเวณนี้ไม่ได้นะครับ มองว่าทองคำเนี่ย น่าจะมีโอกาสลงลงอย่างสูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไปชน บริเวณเส้นสีแดงนี้ได้นะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้นสีแดงนี้ได้นะฮะก็จะถูก confirm ว่าทองคำยังเป็นขาขึ้นต่อครับ มาดูกราฟในรายสี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้กราฟในรายสี่ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะครับ ได้ลงมาแนวรับบริเวณเส้นสีแดงนะครับ มองว่า ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับในฝั่งของขาขึ้นณตอนนี้นะครับแต่อย่าหลุดเส้นสีแดงนี้เด็ดขาดนะครับถ้าเกิดหลุดแล้วเนี่ยมองว่าจะไม่สวยสักเท่าไหร่ครับ และทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยนะครับถ้าเกิดว่าสามารถยังปิดแท่งเขียว แท่งนี้เป็นแท่งเขียวได้นะครับทองคำนะฮะก็มีโอกาสที่จะไปชนเส้น เส้นสีเขียวบริเวณด้านบนนี้นะครับอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสามารถที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ และก็ขึ้นไปชนเส้นเขียวได้นะครับขอย้ำว่าต้องยืนบริเวณนี้ให้ได้นะฮะบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะฮะถึงจะมีโอกาสไปต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อาร์ เอส ไอ บ้างนะฮะตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเห็นไหมฮะตอนนี้กราฟเนี่ยเริ่มกองอยู่กับที่เห็นไหมฮะแต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มยกแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะกับท่านที่ซื้อทองคำไว้นะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนครับรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพยากรนะฮะกับช่องเทพทองคำนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ